สื่อดังตีข่าว เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ เตรียมการที่จะปล่อยนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้อยู่ในสายตาหลังจบซีซั่นนี้ 10 คน การปรับโครงสร้างทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างกว้างขวางกำลังเป็นที่จับตามองหลังจากที่ทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ด้วยการรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีคะแนนตามหลังโซนท็อปโฟร์ถึง 11 แต้มทำให้โอกาสในการคว้าตั๋วไปแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดูเป็นเรื่องยาก เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ มหาเศรษฐี ชาวอังกฤษที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสร ได้วางแผนที่จะทำการลบผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมถึง 10 คน เพื่อปูทางสำหรับการสร้างทีมใหม่ตามรายงานจากสื่อของแมนเชสเตอร์ ผู้เล่น 7 คนที่คาดว่าจะถูกขายออกไป ประกอบด้วย โอมารี ฟอร์สัน อันบาโร แฟร์นันเดส ฮันนิบาล เมดบรี ดอนนี่ ฟานเดอร์เบก เจดอน ซานโช ฟาคุนโด เปลิสตรี และเมสัน กรีนวูด ซึ่งนักเตะเหล่านี้ไม่สามารถแสดงศักยภาพที่คาดหวังไว้ได้เต็มที่ นอกจากนี้ยังมีนักเตะ 3 คนที่จะถูกปล่อยไปเพราะหมดสัญญา ได้แก่ทอม ฮีตัน อองโตนี่ มักซิยาน และแบรนดอน วิลเลียม การตัดสินใจเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ที่จะทำให้ทีมมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้น และสามารถกลับมาแข่งขันในระดับสูงได้อีกครั้ง